สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทางบ้านนะครับก็กลับมาพบกับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดนะครับของวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้มันมีปัจจัยนะครับแล้วก็มีการอัปเดตใหม่ล่าสุด ก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่เรากำลังจับตาดูกันอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้กับทางช่วงประเทศเวียดนาม ซึ่งมีการอัปเดตใหม่นะครับว่าจะอ่อนกำลังลงกว่าที่คิดไว้ นะครับแล้วก็ส่วนในช่วงนี้เนี่ย ปริมาณของฝนก็เริ่มกลับมามีปริมาณของฝนตกหนักบริเวณทางช่วงภาคใต้ก็คือฝนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยคาดการณ์ว่าระหว่างช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ในบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนมีอุณหภูมิลดลง โดยมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็ลมค่อนข้างแรง สำหรับบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนทางช่วงภาคกลางแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมทางด้านประเทศไทยทางตอนบน และก็ทางทะเลจีนใต้ ประกอบกับในช่วงวันที่ 10-12 ธันวาคม 2568 ก็จะมีลมจากทางฝ่ายตะวันออกนะครับพัดเข้ามาปกคลุม ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ทางอ่าวไทย ทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับฝนฟ้าคะนองก็จะเริ่มเกิดขึ้นบ้าง ในบางพื้นที่ สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคใต้นะครับระหว่างช่วงตั้งแต่วันที่ 7 ถึงช่วงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากว่ามรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนระหว่างช่วงตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคม 2568 ในส่วนของทางภาคใต้ตอนบน ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้น แล้วก็จะเกิดฝนตกหนักในบางแห่ง เนื่องจากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้นะครับคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและห่างฝั่งของทางทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลาง โดยทางช่วงอ่าวไทยทางตอนล่างมีคลื่นสูงอยู่ราวประมาณ 2 เมตร ส่วนทางช่วงอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ห่างฝั่งของทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูงอยู่ราว 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตลอดช่วง สำหรับในส่วนของจากการอัปเดตล่าสุดนะครับเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่อยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์ จากการอัปเดตล่าสุดก็มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นแล้วก็จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ทางช่วงตอนกลางอย่างแน่นอนนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 ธันวาคมนี้แหละ แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่ง ของทางช่วงประเทศเวียดนามทางช่วงตอนล่างๆ ในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 ธันวาคม 2568 นี้ ในขณะที่ประจวบเหมาะเป็นช่วงที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย ก็แผ่ลงมานะครับพาดผ่าน ทางช่วงเวียดนามทาง ทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้พายุลูกนี้เนี่ยนะครับ อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับนะครับ เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราดูจากในภาพนี้เรื่องของคลื่นกระแสของลม ตะวันออกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าระหว่างช่วงวันที่ 10 ถึงช่วงประมาณวันที่ 11เนี่ยนะครับ ก็จะเหลือเป็นแค่ลมนะครับลมจากทางตะวันออกที่เริ่มมีกำลังแรงขึ้น พายุได้สลายตัวเป็นที่เรียบร้อย แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นจากการอัปเดตล่าสุดไฮไลท์ มันไม่ได้อยู่ตรงหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้ว ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ลมตะวันออกจากการอัปเดตของโมเดลให้ว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น นะครับเดี๋ยวความชัดเจนเนี่ยก็คือในช่วงประมาณ วันที่ 14 15 ก็คือประมาณช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวเห็นกันนะครับเพราะว่าจากการอัปเดตเนี่ย สเกลสีมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็สีชมพูปกคลุมส่วนใหญ่ นะครับมาด้วยกำลังแรงหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยก็ บ่งชี้ว่าเส้นไอโซบาร์มันก็ดันลงมาด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงลงมาปกคลุมในไทย ทำให้ไทยบ้านเราจะกลับมามีอากาศหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง ลมตะวันออกพัดแรงถึงแรงมาก นะครับส่งผลทำให้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้องคอยจับตาแล้วก็เฝ้าระวังโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางภาคใต้ ก็คาดว่าฝนชุดใหญ่ชุดหนักระลอกที่2เนี่ยน่าจะกลับมา ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเช็คลักษณะอากาศทั่วไปนะครับ6ธันวาคมนะครับเป็นพยากรณ์อากาศคาดการณ์24 ชั่วโมงข้างหน้า 6-7 ธันวาคมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับทางช่วงภาคใต้ฝนก็ จะตกหนักนะครับกระจายตัวได้ในบางแห่งอยู่ในช่วงนี้ โดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดระนองและก็ทางจังหวัดพังงา ส่วนทางประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองนะครับเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านตะวันตกของทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคกลาง แต่ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทางช่วงภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และปริมาณของฝนที่ตกสะสม ส่วนประชาชนบริเวณทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เน้นย้ำขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เพราะว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับท่านผู้ชม รวมถึงให้ระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากสภาพอากาศที่แห้ง แล้วก็ลมนับช่วงนี้เป็นลมๆอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง จากประเทศจีนก็ได้ปกคลุมบริเวณทางช่วงภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ทางทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ทางด้านตะวันตกของทางประเทศไทยแล้วก็ทางภาคใต้ สำหรับทางช่วงอ่าวไทยตอนล่างนะครับ ก็มีคลื่นสูงอยู่ราวประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเรามาเช็คกันนะครับรายภาค เริ่มกันที่เหมือนเดิมครับทางช่วงภาคเหนือนะครับ ก็คาดการณ์ว่ามีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณทางยอดดอยมีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวจัดได้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณทางยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคกลาง มีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 10 ของพื้นที่ใช่ครับ เพียงแค่ร้อยละ 10 ของพื้นที่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ก็เป็นรำคาญฟ้าครึ้มส่วนใหญ่นะครับ แดดหุบๆเดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวก็หุบประมาณนั้นนะครับ อากาศค่อนข้างแปรปรวนดูแลรักษาสุขภาพ ก็จะเน้นนะครับพื้นที่แถวทางจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี แล้วก็ทางจังหวัดสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งร้อยละ 70 ของพื้นที่ครับ บริเวณทางจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตในส่วนของพื้นที่มีปริมาณของฝนสดกันบ้างนะครับ จากการอัปเดตของโมเดลนะครับตรวจเช็คเรดาร์สภาพอากาศกัน เริ่มกันที่ทางช่วงภาคเหนือนะครับถึงแม้ว่าฝนมันแทบไม่มีน้อยนิดแต่มันก็ มาแจ้งเตือนกันแล้วก็อัปเดตกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางตอนล่างๆนะครับของทางช่วงภาคเหนือ เพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือก็ถ้าเกิดว่าเต็มที่มันก็จะมีเป็นครึ้มๆนะครับไม่ถึงกับมีฝน เพราะว่ามันถูกความเย็นกดเอาไว้นะครับแล้วก็รวมถึงทางอีสานด้านบนนะครับช่วงนี้ ก็มีแบบว่าไงเป็นครึ้มๆนะครับเป็นครึ้มๆแล้วก็เป็นเม็ดฝอยๆ นะครับทางช่วงแถวจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ ในบางแห่งนะครับทางช่วงสวรรคโลก ทางสุโขทัยทางจังหวัดตากกำแพงเพชร นะครับส่วนใหญ่มันก็เริ่มเกิดขึ้นเป็นช่วงๆไปนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ยแล้วก็ยาวมาเที่ยงบ่าย ก็มีตกปล่อยๆเป็นบางจุดเนี่ยนะครับทางช่วงห้วยดั้ง ศรีสำโรงทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอบางระกำ แถวเนินมะปรางนะครับแถวทางตะพานหินพิจิตรบึงนาราง เพชรบูรณ์ลมสักลมเก่านะครับทางหนองไผ่ แล้วก็ พื้นที่ที่พอมีอยู่พอสมควรนะครับจะอยู่ทางด้านนี้ทางรอยต่อระหว่างอีสานกับทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคกลางนะครับคือเป็นช่วง3ภาค ก็คือเป็นช่วงเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ แถววิเชียรบุรีเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับวิเชียรบุรีเนี่ยก็ถือว่ามันไม่หนักแต่ว่ามันถือว่ามันเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ทางบ้านน้ำร้อนอย่างเงี้ยแล้วก็ซับกระโซ่ ทางพุเตยนะครับทางพุเตยทางโคกหิน ทางเนินมะขามป้อมซับไซนะครับทางสะเพง ทางโคกหินทางลำนารายเนี่ยนะครับ ก็มีเป็นช่วงๆไปจนถึงหนองใหญ่โคกยาว หนองไผ่บึงสามพันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางช่วงภาคอีสานนะครับก็มีอยู่เป็นจุด เป็นหย่อม ทางขอนแก่นทางกาฬสินธุ์ก็พอมีอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะน้อยนิดก็ตามแต่เราก็มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตกันนะครับเผื่อว่า FC คิดถึง นะครับแล้วก็ ส่วนทางตอนล่างๆนะครับก็มีแบบว่าไงครึ้มๆอยู่ครึ้มๆอยู่สักระยะหนึ่ง ทางบุรีรัมย์แล้วก็ทางโคราชนะครับ แล้วก็มีผ่านแถวทางนางรอง ไปทางบ้านบุทางกุดโบทางละหานทราย นะครับแถวทาง นางรองอำเภอหนองหงส์เนี่ยนะครับมันก็ผ่านไปแถวๆเนี้ย แล้วก็ ทางช่วงภาคตะวันออกกันบ้างนะภาคตะวันออกวันนี้ รู้สึกว่าแทบจะไม่เห็นเลยภาคตะวันออกครับก็จะมี แถวตามแนวชายฝั่งอยู่ก็คือบ้านเพ แถวจังหวัดระยองนะครับนิดหน่อย ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แล้วก็มาดูทางภาคกลางนะครับภาคกลางก็มี เฉียวๆชากๆนะครับครึ้มๆเดี๋ยวแดด ส่วนใหญ่นะครับก็กระจายตัวทั่วไป นครสวรรค์ก็หลายจุดนะครับนครสวรรค์ แล้วก็อุทัยธานีก็มีอยู่จุดหนึ่งนะครับอุทัยธานี ทางช่วงท่าช้างทางศรีประจัน เนี่ยนะครับทางช่วงตอนล่างๆศรีประจันทางอ่างทอง วงเวียนสระแก้วลพบุรีนะครับแล้วก็ ทางโซน กำแพงแสนบางเลน นะครับกำแพงแสนบางเลนนครปฐมนะครับแล้วก็ สมุทรสาคร ทีนี้เราไปดูต่อทางช่วงภาคใต้นะครับภาคใต้ วันนี้ฝนถือว่าน้อยกว่าเมื่อวานตกหนักเลยภาคใต้นะครับ วันนี้มีแถวทางตามแนวชายฝั่งประจวบนิดหน่อย นะครับประจวบคีรีขันธ์นิดหน่อยแล้วก็ช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่หนักเท่าไหร่ แล้วก็ทางช่วงชุมพรก็มีกระจายหลายพื้นที่อยู่ นะครับทางท่าแซะทางหลังสวนนะครับ แล้วก็พาดผ่านหลังสวนเข้าทางระนองเกาะสองนะครับ แล้วก็มาทาง ภาคใต้ตอนกลางนะครับตะกัวป่า กระปง แล้วก็ทางพนมทางสุราษฎร์ธานี นะครับก็ถือว่าฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ยังไม่ค่อยน่าตกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันมาเพียงแค่วันสองวันแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปและอีกทีหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังฝนชุดใหญ่เลยก็คือช่วงกลางเดือนนี้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ใครที่กำลังจับตาดูกันอยู่นะครับ ต้องจับตาแล้วก็อัปเดตกันต่อเนื่องเลย นะครับในช่วงประมาณกลางเดือนตั้งแต่ประมาณวันที่ 13-14 เนี่ยเดี๋ยวความชัดเจนน่าจะมี นะครับฝนชุดใหญ่น่าจะกลับมา สุราษฎร์ธานีทางขนอมทางนครศรีธรรมราชนะครับ ทางบ้านกลองทุ่งสงชวาง นะครับกระจายตัวทั่วไปแล้วก็มันไปปกคลุมทางกระบี่นิดหน่อย กระบี่ทางสิเกาทางจังหวัดตรัง ทางย่านตาขาวนะครับ แล้วก็แถว สงขลาหาดใหญ่นะครับสงขลาหาดใหญ่ก็เยอะ ควนโดนสตูลสะเดา ของแงะนาทวีนะครับสะบ้าย้อยทางปัตตานียะลานราธิวาส โดยเฉพาะทางช่วงอาปนังสตาตำบลแม่วาด สุไหงโกลกนราธิวาสเนี่ยอันนี้ค่อนข้างหนักเลย นะครับแล้วก็เบตง เตรียมตัวนะครับเบตงจุฬาภรณ์พัฒนานะครับนี่คือฝน ที่จะเกิดขึ้นนะครับเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตั้งแต่แถวทาง สุราษฎร์ธานีลงไป นะครับสุราษฎร์พังงา ภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุง สตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส นะครับก็จับตาแล้วเฝ้าระวังช่วงกลางเดือนนี้มีลุ้นชุดใหญ่ นะครับแต่ว่าความชัดเจนยังไม่ถึงกับ 100% ส่วนทางภาคใต้ทางตอนบนๆประมาณวันที่10หน่อยๆ11 12นะครับเพราะว่าลมตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทางเพชรบุรีประจวบชุมพรและนองเนี่ยอันเนี้ยนะครับแล้วก็ทางภาคกลาง ภาคตะวันออกเนี่ยจับตาประมาณช่วงวันที่10 11 12นี้ นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมด สำหรับการอัปเดตกับผม รุตสิทธิคนจนสวัสดีครับ